สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกๆท่าน มาพบและเจอกันกับสาวดำพารวยนะคะ วันนี้นะคะ <laughs> เจอกันสายเลยวันเนี้ยนะคะ เพราะว่า สาวดำพารวยก็ ที่ไปที่บ้านเจ๊แดงเมื่อเช้านี้นะคะ ก็ ไม่เจอนะคะ ก็ถามพ่อ เลี้ยงหลานอยู่บ้าน ถามสามีเจ๊แดงอ่ะ แกบอกว่าเจ๊แดงไปสารคามตั้งแต่ตี 4นู่น นะคะ <laughs> สาวดำก็เลยโทรอีก โทรทีเนี้ยโทรว่าเป็นสิบสิบสายแล้วเพิ่งได้รับสายนะคะ เจ๊แดงเพิ่งรับสายสาวดำเมื่อสัก10 นาทีเนี่ยนะคะ สาวดำก็เลยกลับมานอนที่โรงแรม นะคะ แล้วก็จะกลับบ้าน แต่พอดีเจ๊แดงบอกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไป กันหลายที่สาวดำก็เลยกลับมานอนพักที่โรงแรมอีกนะคะ แล้วก็พอดี โทรไปหาน้องเจี๊ยบผลไม้นะคะ น้องเจี๊ยบผลไม้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวดำพารวยด้วยนะคะ น้องเจี๊ยบผลไม้ไม่อยู่นะคะ ก็จะไป หาลูกสาวลูกชายไปหลายวัน สาวดำก็เลยถามเลย บอกว่าลูกมีสูตรหรือยังทำหรือยังเขาบอกว่าได้แล้วค่ะแม่ บอกว่าแม่ไม่ต้องมาก็ได้ว่างั้นเพราะว่าหนูไม่ได้กลับง่าย มีแต่สามีเขาขายของอยู่นะคะ ก็สาวดำก็เลยพอดีแหละงั้นน่ะ ก็ตอนแรกว่าจะขับรถไปหาน้องเจี๊ยบเลยนะคะ วันเนี้ย แล้วก็อีกสัก2 วันก็จะมา หาเจ๊แดงใหม่นะคะ พอดีก็เลยโทรไปน้องเจี๊ยบบอกว่า ไม่ได้มาง่ายเพราะไปหาลูกสาวลูกชายที่อยู่โคราชนะคะ ก็จะให้สามีขายผลไม้อยู่ที่ร้าน สาวดำก็เลยถ้างั้นน่ะ อีกสัก4-5 วันนุ่นสาวดำจะได้กลับ ก็เลยโทรไปเอาหวยกับน้องเจี๊ยบร้านผลไม้น่ะ ได้มาแล้วนะคะสำหรับน้องเจี๊ยบนะคะ น้องเจี๊ยบให้มาที่374เนี่ย สาวดำจดไว้นะคะ สาวดำจดไว้ น้องเจี๊ยบให้มา374แล้วก็463นะคะ374 463นะคะ ก็เลยสาวดำว่าเอา ถ้างั้นก็ขอเอามาให้แฟนคลับเลยนะคะ เพราะว่าแฟนคลับก็ถามหากันเยอะสาวดำก็ตั้งใจว่าจะกลับไปหาน้องเจี๊ยบที่ร้าน ผลไม้นะคะ พอดี เขาไม่อยู่หลายวันจ้ะ ก็น่าจะกลับอีก 4-5 วันน่ะ วันนี้วันที่7แล้ว8 9 10 11 12 13ก็เลยถามเอามาซะเลยนะคะ แฟนคลับจดนะคะ มาแล้วนะคะ เลขน้องเจี๊ยบ374แล้วก็463นะคะ ส่วน เลขลุงเคปลาเผานะคะ ลุงเคปลาเผานะคะ ลุงเคไม่ได้ขายของ หลายวันนะคะเพราะว่าลุงเคเจอฝนนะคะ ก็เลยอยู่บ้านก็เลยทำสูตร พอดีสาวดำก็โทรไปนะคะ โทรไปบอกว่าเป็นลุงเคทำสูตรหรือยัง แล้วได้ไปขายของไหมว่าจะไปถ่ายทำเอาที่ตรงที่เขาขายปลาเผาอ่ะนะคะลุงเคบอกกำลังทำอยู่ เพราะว่าไม่ได้ไปขายปลาเผา 2-3 วันแล้ว นะคะ แล้วก็เห็นว่าจะไปที่ เขาจะไปกันที่พัทยา จะไปเยี่ยม ญาติ นะคะ จะไปเยี่ยมญาติทางแฟนเขาอะลุงเคนอะจะไปพัทยา จะไปอยู่หลายวัน เพราะว่าหน้าฝนไม่ได้ขายปลาเผาว่าอย่างนั้น ก็แล้วก็จะไปหารถ จะไปหาดูรถมือสองว่าเขาพูดมาอย่างเงี้ยนะคะ สาวดำก็เลยบอกแฟนคลับ ก็เลยถามลุงเคว่าลุงเคได้ตัวไหนบ้าง งวดนี้ลุงเคปลาเผาได้มาแล้วนะคะ ของลุงเคปลาเผานะคะ ของลุงเคปลาเผาจะมี149 174 145ของลุงเคนะคะ งวดที่แล้วก็ให้3ตัวเหมือนกันนะคะงวดนี้ก็ทำได้3หางเหมือนกัน นะคะ แล้วก็ของเขา3ตัวก็จะมี149นะคะ จดไว้นะคะ149นะ149แล้วก็174แล้วก็145นะคะ2ตัวก็จะมี49 74 54แค่นี้ค่ะของลุงเคนะคะ ของลุงเคปลาเผานะคะ ส่วนเลข ที่ เลขของลุงเคมันจะเป็นสูตรเป็นชุดของเขาอะนะคะ แต่ว่าเลขล่างเขาให้มาที่54นะคะ ตัวเดียว โอ้ขอโทษจ้ะ5ไอ45แล้วก็47ให้มาอย่างเงี้ยนะคะ สาวดำก็เลยจดไว้เนี่ย สาวดำก็เลยเอามาอ่านให้แฟนคลับฟังนะคะ <coughs> ขอโทษจ้ะ <coughs> ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องสาวดำพารวยเป็นเพียงสื่อกลาง แนะนำแนวทางให้แฟนคลับได้หาซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเอาไว้เท่านั้นนะคะ เราก็ มันแล้วแต่บุญวาสนาของเราเนาะค่ะ สำหรับแฟนคลับที่รอน้องเจี๊ยบผลไม้มาแล้วนะคะ เกือบสาวดำออกไปจะไปถึงอุดรละ นะคะ พอดีก็โทรหาเจ๊แดงเรื่อยๆ พอดีเจ๊แดงรับสาย ก็พอดีโทรไปหาน้องเจี๊ยบก่อนแหละแต่ตั้งใจจะไปหาน้องเจี๊ยบ ไปหาลุงเคปลาเผา พอดีทั้งสองคนนี้เขาไม่อยู่เลยจ้ะ เพราะว่าน้องเจี๊ยบก็ไปหาลูก ว่าจะไปอยู่กับลูกสักอาทิตย์หนึ่งลูกสาวลูกชายเขาอยู่ที่โคราช แล้วก็ส่วนลุงเคปลาเผาก็ฝนตกไม่ได้ขายของนะคะ เขาก็จะไปที่พัทยาไปเยี่ยมญาติโกโหติกาที่อยู่พัทยา <laughs> นะคะ ลูกชายหลานนอน นี่ลูกชายหลานนอนอยู่เตียง นอนมื่นตาเบิ่งแม่มองมองอยู่ <laughs> ครับ ครับผม <laughs> <laughs> น่ารับติลูกรับซะรับซะแม่เว้าแฮงเหรอลูก แม่เว้าแฮงบักหลาตื่นเลยติลูก <laughs> เฮ้ยลูกชายแม่เห็นน้ำตาเหลี่ยมมองๆอย่างนั้นรับซะลูกเนาะ คนเก่งหลับนะลูกนะ บาดนี้ สาวดำก็เลยมาเว้าให้แฟนคลับฟังจ้ะแฟนคลับที่รักจ๋าไม่มีใครรู้นะคะว่าเลขจะออกอะไรนะคะ เราก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นเพียงแนวทางนะคะเป็นเพียงแนวทางเป็นเพียง แนวทางที่แต่ละคนได้ทำสูตรมาได้ทำอะไรมาก็ มอบให้กับสาวดำเพื่อที่จะมา บอกแฟนคลับนะคะแฟนคลับก็มีสาวดำก็มีหน้าที่บอกแฟนคลับ นะคะ วันนี้ฝากความไปถึงแฟนคลับที่สั่งครีมนะคะ ที่สั่งครีมนะคะยังสาวดำจะไปส่งให้พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้สาวดำจะส่งเคลียร์ให้หมดเลยนะคะสำหรับครีมนะคะแล้วก็สำหรับท่านใดที่ สั่งมาแล้วก็นั่นมานะคะสาวดำก็จะจัด ส่งให้ท่านเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้สาวดำพักอยู่ในตัวเมืองนะคะ ไปรษณีย์ก็ไม่ไกลนะคะก็จะไปส่งให้เลยวันพรุ่งนี้นะวันนี้สาวดำก็จะเขียนก่อน เพราะอยู่คนเดียวนะคะต้องเขียนเองอะไรเองทำเองทุกอย่างเนาะ <laughs> โดดเดี่ยวเดียวได้ หัวอกแม่ไม้แก่แก่ อย่าลืมนะคะอายุสาวดำยังไม่ออกนะ65ปีอะ <laughs> อายุนั่งยังบ่ทันได้ออกเด้อรถนั่งออกไป2งวดติดกันแล้วท่านผู้ชม ออกงวด5 6 7แล้ว9 6 7เนาะท่านผู้ชมเนาะแต่อายุนั่งยังบ่ออกท่านผู้ชม อายุนั่ง65ปียังบ่ออกเด้อ <laughs> อย่ามองข้าม <laughs> ค่ะ65ปีแล้วยังนั่นเด้อค่ะเด้อยังบ่ออกเด้ออายุนั่ง64ออกไปแล้วอายุ <laughs> ออกมาช่วงคาบลูกคาบดอกพอดีเนาะออก64แล้วก็อัน มาเป็นโควิดน่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็ ช่วงกับอายุขึ้นอายุ65พอดีเลย นางว่าสิอันออกไปตัดผมจักหน่อยว่าสิไปตัดสั้น ค่ะว่าแต่ว่าว่าสิไปตัดวันนี้อันก็มีอัน ไอ้ร้านขอไปแล้วล่ะร้านเสริมสวยนั่นก็ว่าสิเพิ่นว่าโอ้ยพี่จะตัดเลยเสียดายกันนั่นก็เลยตัดออกมาไอ้ประมาณคืบ กว่าๆพุ่นล่ะนั่งตัดออกนะ ยามคันเฮาบ่ได้หวีเฮาม้วนไว้จังซี่ก็ มันยาวหลายมัน ละเลยก้นนางเลยนางเลยตัดออกให้อยู่เพียงไอ้หัวให้อยู่เพียงไอ้หัวกางเกงพอดี <laughs> ค่ะ บอกแฟนคลับเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะอย่าลืมนะคะน้องเจี๊ยบร้านผลไม้นะคะ374แล้วก็463นะคะ แฟนคลับจดนะ ปานนี้ไอ อันนี้ละของลุงเคปลาเผา149นะคะ แล้วก็174แล้วก็145ส่วน2ตัวล่างก็ให้มา54 47นะคะเขาเขียนส่งมาให้ตามเนี้ยนะคะ โอ้ก็เกือบเนาะนี่ก็ดีนะคะ ถ้าเกิดสาวดำ ขับไปถึงบ้านจากนี่ไปบ้านก็300กิโลนะคะ ก็สรุปแล้วเลยไม่ได้ไป ก็พรุ่งนี้นะคะ ก็นัดกันเป็นบ้านหมอแล้วกับเจ๊แดงก็จะไปกับ หลายที่นะคะ ส่วน โรงแรมสาวดำก็เช่าไว้เลยนะเช่าเขาก็ลดให้นะคะ เพราะว่า ก็เจ๊แดงก็ดีค่ะก็ว่าเอ้ย พี่อยู่นี่แหละ เวลาจะกลับบ้านก็ค่อยกลับว่างั้นสาวดำก็ดีใจค่ะ ดีใจนะคะว่าพูดถึงแล้วสาวดำไปตรงไหนก็ไม่ค่อยมีคนเกลียด ไม่ค่อยมีคนชังนะพูดถึง <laughs> ค่ะเพราะสาวดำก็เป็นคนจริงใจนะคะ สาวดำก็จะพูดหาเขาตลอด แล้วก็จะคิดถึงเขาตลอด โทรไม่ติดกับต่างคนต่างทำงานเนาะ จะมาหากันก็ต้อนรับขับสู้ดี ค่ะ ก็มีโอกาสเจ๊แดงก็คงจะได้ไปเที่ยวที่บ้านสาวดำนะคะ <laughs> เพราะเราก็รักกันเหมือนพี่เหมือนน้อง ก็เหมือนกับแฟนคลับรักสาวดำแล้วก็รักเจ๊แดงนะคะก็แฟนคลับ ก็ ไลน์มาโทรมา ถามข่าวหาซึ่งกันและกันสาวดำก็ดีใจเนาะค่ะ แฟนคลับที่รักจ๋า ลอตเตอรี่นะคะ อย่าลืมนะคะลอตเตอรี่หาซื้อไว้นะคะ สาวดำก็ไปหาซื้อไว้แล้วนะคะ สาวดำพอโทรคุยกับ น้องเจี๊ยบเสร็จนะคะ สาวดำกับลุงเกเนี่ยสาวดำก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่มาได้อย่างละ2ใบ <laughs> ส่องของ หลายๆท่านนะคะ ก็เราก็ สาวดำก็ลงคลิปตั้งแต่วันที่2นะคะ2 3 4 5ก็ลงมาตลอดตามที่แฟนคลับให้มานะคะ แต่ว่าสาวดำก็ยังคิดชอบเลขที่ตัวเองฝันอยู่นะที่ว่า อะไรนะสาวดำลงคลิปไปให้แฟนคลับแล้วเนาะ <laughs> ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แฟนคลับที่รักทุกท่านสำหรับใครที่อยากจะได้ครีมนะคะ อยากจะได้ครีมนะคะ อยากจะ ดูดีนะคะ เหมือน จะบอกว่าเหมือนใครอ่ะ ก็คงเหมือนสาวดำนะ <laughs> <laughs> ก็คงเหมือนสาวดำพารวยนี่แหละนะคะ เหมือนสาวดำพารวยนะคะ ครีมของสาวดำพารวยจะเป็นครีมที่ เป็นครีมกันแดดแล้วก็เป็นครีมรักษาฝ้ารักษารอยเหี่ยวย่น นะคะมีหลักฐานชัดเจนก็คือตัวสาวดำนี่แหละนะคะก็แฟนคลับเอาไปใช้ใน 7-8 วันก็เห็นผลแล้ว นะคะอาบน้ำเสร็จนะคะซับหน้าพอหมาดๆเนี่ยแล้วก็เอานิ้วชี้ไปแตะครีม บางๆมาแตะกับแก้มตัวเองให้มันเปียกน้ำเลยแล้วก็เคลียร์เวลาถูก น้ำมันจะลื่นนะคะแล้วก็เคลียร์ให้ทั่วใบหน้าเลยเคลียร์ให้ทั่วใบหน้าพอเคลียร์ให้ทั่วใบหน้าแล้วพอดีครีมกับน้ำที่อยู่กับใบหน้าเราพอหมาดๆเนี่ย มันก็จะ พอเราเคลียร์เสร็จแล้วมันก็จะแห้งพอดีนะคะแล้วก็เอาแป้งกดทับลงไปนะคะอย่าไปลูดนะคะ อย่าไปลูดเอาแป้งกดทับลงไปนะคะเอาแป้งกดทับลงไปพอเรากดทับเราทามันลำคอนะคะทามันลำคอเลยนะคะรับรองว่าคอก็จะไม่เหี่ยวไม่ย่นค่ะ เนี่ยนะคะสาวดำก็65ปีแล้วคอสาวดำก็ไม่เหี่ยวนะคะ บางคนก็จะเหี่ยวย่นแล้วเรา65ปีนะสาวดำก็ไม่เหี่ยวนะคะ มันไม่เหี่ยวอ่ะสาวดำก็ บอกแฟนคลับก็ตามแต่ว่ามันไม่เหี่ยวนะคะแต่ทีนี้สาวดำก็เมื่อวานนี้สั่งคุณหมอมา10ชุด เพราะว่าสาวดำจะเอามาไว้ใช้ของตัวเองนะคะเพราะว่ามันรู้สึกมันจะแพงขึ้นเรื่อยนะคะ ไม่ทราบว่ามันเป็นแบบไหนสาวดำก็ไม่ทราบเราก็ไม่กล้าไปถามหมอเนาะสาวดำก็เอามา10ชุดนะคะแฟนคลับที่เอาไปใช้แล้วน่ะสั่งกับสาวดำเพิ่มอีกทั้งนั้นเลยอย่าลืมนะคะว่ารอบที่2ท่านจะต้องใช้ให้ได้2เดือนนะคะ พอรอบที่3นี่กับ3เดือนอย่างเงี้ยนะคะพอไปรอบที่4ที่5ก็ให้อยู่ประมาณ 4-5 เดือนเราถึงได้ ซื้อครั้งหนึ่งนะคะ อย่าใช้เยอะนะคะ ใช้มั่งไม่ใช้มั่งอ่ะหมายถึงใช้วันนี้พรุ่งนี้ไม่ต้องใช้บางทีใช้วันนี้อีก2วันถึงใช้อย่างเงี้ย มันก็เป็นผลดีแก่เรานะคะเราเพราะว่าครีมเนี่ยมันเป็นครีมบำรุง นะคะถ้าใครมีตังเยอะก็ ก่อนจะนอนก็อาบน้ำซับหน้าหมาดๆแล้วก็ทาแล้วก็นอนไม่ต้องทาแป้ง แต่ที่สาวดำบอกให้ใช้เฉพาะตอนเช้าซับหน้าพอหมาดๆทาครีมแล้วก็ทาแป้งนั่น ก็มันจะได้ไม่เปลืองไงคะได้ใช้วันละครั้งแต่ถ้าคนมีตังก็ใช้2ครั้งก็จะเห็นผลเร็วยิ่งขึ้นนะคะแต่สาวดำกลัวว่ามันจะเปลือง แต่มันเห็นผลเหมือนกันแต่ มันเห็นช้าแต่ถ้าใช้กลางคืนด้วยมันก็จะเห็น 7-8 วันก็เห็นผลแล้ว พอเราเห็นผลปั๊บทีนี้เราก็แตะให้บางลงแล้วก็ใช้เป็นวันเว้นวันไปเลยค่ะ ถ้าของเขาไม่ดีจริงนะคะถ้าของเขาไม่ดีจริงสาวดำใช้มา 30-40 ปีเนี่ยหน้าก็คงจะไม่อยู่แบบนี้นะคะมันก็ต้องเหี่ยวต้องย่นต้องยับคอเคืองก็ต้องเหี่ยวต้องย่น นะคะ นะคะ มันก็มีหลักฐานความจริงก็คือมีตัวสาวดำนี่แหละ <laughs> คนที่ใช้แล้วก็มีหลักฐานชัดเจนนะคะ วันนี้จะได้ถามเจ๊แดงอยู่ว่า พรุ่งนี้จะได้ให้ เจ๊แดงก็ตั้งกล้องให้อยู่ว่า ตั้งยังไงเนี่ยสาวดำก็นั่งอยู่หน้ากล้อง แต่ทำไมตัวสาวดำมันถึงเอียงอยู่แบบนั้นน่ะนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะต้องนั่นก่อนนะคะ ต้อง ให้เขาทำให้นะคะ เพราะสาวดำก็ไม่กล้าไปปรับไปจัดอะไรตรงไหนแล้วกลัวมัน นั่นเนาะกลัวมัน เป็นไปใหญ่ก็จะไม่ได้พบปะแฟนคลับอีกแหละเดี๋ยวโทรศัพท์เป็นนู่นเป็นนี่แล้ว <laughs> ทำไม่เป็น <laughs> นะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะ แฟนคลับที่รักจ๋า ทุกสิ่งทุกอย่างสาวดำทำเพื่อแฟนคลับด้วยความจริงใจนะคะสำหรับแฟนคลับที่อยากจะได้ครีมก็ไลน์สั่งไลน์เท่านั้นนะคะ สั่งมาทางไลน์เท่านั้นนะคะ แล้วก็พิมพ์มาด้วย ว่าเอาชุดนึงอย่างเงี้ยนะคะ เอาชุดนึงอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ <laughs> สาวดำแล้วก็สำหรับแฟนคลับที่เรามี สัญญาต่อกันก็คือเรื่องหวยซอง นะคะ ท่านไม่ต้องห่วงนะคะ สาวดำถึงเวลาสาวดำก็จะส่งให้ท่านตามนั้นเลยนะคะ และก็จะมีอะไรดีๆ ฝากแฟนคลับด้วยนะคะ โดย ยังไม่ต้องพูดตอนนี้ ถ้าใครอยากจะรู้ว่าอะไรดีๆ ก็ให้โทรศัพท์มาอย่างเดียวนะคะ โอเคจ้า ขอทุกท่านโชคดีนะคะ